สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ทุกชะตาราศีเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนปี 2563 นะคะ ดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ สามารถที่จะค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวคุณเองนะคะสำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีดาวโคจรนะคะ อยู่หลายดวงแล้วก็มีดาวใหญ่โคจรยกย้ายด้วยนะคะ ฉะนั้นจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นไปเกี่ยวกับของดวงชะตาทั้ง 12 ราศีอย่างแน่นอนเลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะคะสำหรับดาวพระอาทิตย์นะคะยศศักดิ์อัครฐานในไทยพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์มาตั้งแต่ในช่วงวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ อยู่ไปจนถึง 17 กันยายนนะคะ ที่ราศีสิงห์นะคะ และจะโคจรยกย้ายนะคะ ตั้งแต่ 17 กันยายนเข้าสู่ราศีดาว
เป็นดาวนะคะ
พระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรยกย้ายนะคะ มาตั้งแต่ 17 สิงหาคมกันนะคะ อยู่ที่ราศีสิงห์และโคจรเข้าสู่ราศีกันในตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงหรือถาวรนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งมหาอุดแปลมากมายและสูงส่งด้วย ฉะนั้นดาวพระพุธโคจรมาในครั้งนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการพูดการเจรจาการค้าการขายเอกสารสัญญานิติกรรมต่างๆ หรือว่าการติดต่อหรือว่าเรื่องของโซเชียลจะมีเกณฑ์เป็นไปอย่างไรสามารถที่จะค้นหาคำตอบได้นะคะ
นะคะ
แล้วก็ถัดมาเป็นดาวพระศุกร์ พระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าโภคสมบัติให้ทายสุขหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากิเลสกำหนัดให้ทายสุข ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรยกย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในเรือนของธาตุน้ำมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ แปลว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลและบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ฉะนั้นจึงมีเกณฑ์เขาเรียกโชคลาภแบบไม่คาดคิดหรือโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ในดาวพระศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวเรื่องของการเงินของสวยงามนะคะ หรือของกินของใช้ ฉะนั้นจึงมีบทบาทในเรื่องของการที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีจะโคจรนะคะเสิร์ชนะคะเสิร์ชคือให้คุณคือโคจรพักมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 3-4-5 เดือนนะคะ ช่วงนี้จะโคจรเสิร์ชหลังจาก 20 กันยายนก็คือการให้คุณแก่ดวงชะตานะคะ เดี๋ยวต้องติดตามนะคะว่าแต่ดวงชะตาทุกราศีนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ถัดมาก็เป็นดาวพระเสาร์นะคะทายว่าโทษไทยโทษไทยทุกข์ให้ไทยเสาร์ดาวพระเสาร์จะโคจรเสิร์ชในช่วงวันที่ 17 กันยายนปี 2563 นะ ส่งผลต่อดวงชะตาราศีอย่างไรนะคะ ค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ถัดมาก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็คือดาวพระราหู มัวเมาให้ทายราหู ฉะนั้น ดาวพระราหูเนี่ยเกี่ยวกับเงากรรม เงาใช่ไหมเป็นเงา ทีนี้โคจรเข้ามานะคะเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในตำแหน่งนิจฉะนั้นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็คือราศีพฤษภราศีพฤษภเป็นเจ้าภาพนะคะของการเปลี่ยนแปลงนะคะอสุรินมาดแม้นกุมรักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้วเลิศแล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ส่งผลในทิศทางที่ดีนะคะเดี๋ยวสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะสำหรับนะคะดวงชะตานะคะทั้ง12ราศีนะคะก็มี เรื่องราวนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่ทุกชะตาราศีสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ
ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนหรือ ผู้ที่ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดนะคะว่าลัคนาสถิตที่ราศีพฤษภค่ะ สำหรับในเดือนกันยายนปี 2563 นะคะจะเห็นได้ว่า ดาวพระราหูนะคะจะโคจรยกย้ายจากราศีมิถุนนะคะเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในวันที่ 10 กันยายนปี 2563 นั้น ดาวราหูโคจรนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้จะบอกว่าจากที่ผ่านมานะคะมีวิกฤตในเรื่องของปัญหาของการเงินในช่วงปีครึ่งนะคะช่วงที่ดาวพระราหูโคจรมาค้นทรัพย์ในเรือนของกระดุมพระคือการเงินหรือรายได้ ค้นแล้วค้นอีกนะคะค้นจนไม่มีอะไรจะเหลือก็ยังจะค้นนะคะจึงทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยเกิดสภาวะในเรื่องของการเงินฝืดหรือมีปัญหาในเรื่องของสภาวะรายจ่ายทางการเงินนะคะหรือมีเงินที่ได้มามักจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะคะจึงทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเดือดร้อนทางการเงินนะคะมาตั้งแต่ ถึงวันที่ 10 กันยายนปี 63 ฉะนั้นนะคะตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 2563 เนี่ยดาวพระราหูนะคะ โคจรทับลัคนานะคะตามโครงกรนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าอสุรินมาดแม้นกุมรักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้วนะคะดาวพระราหูคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นจึงทำให้ เจ้าชะตานะคะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือตำแหน่งอำนาจหน้าที่หรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ในหน้าที่การงานนะคะเป็นไปในทิศทางที่ว่าที่ดีขึ้นนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายในเรื่องของการงานที่ทำนะคะอาจจะได้ตำแหน่งที่ดีกว่าหรือมีมาตรฐานที่ดีกว่านะคะหรือมีในเรื่องของคอมมิชชั่นนะคะหรือ ค่าคอมหรือมีเบี้ยเลี้ยงนะคะที่ดีมีผลตอบแทนรายได้ที่นำไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ข้อเสียนะคะคือท่านนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนอาจจะเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของความรุ่มหลงมัวเมานะคะฉะนั้นอาจจะต้องมีสตินะคะอย่าไว้ใจใครอย่าเชื่อใจใครเพราะ อาจจะนำปัญหามาให้แบบไม่คาดคิดนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นตัวแทนของดาวศุภเคราะห์ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะ ผู้ทรงศีล นะคะ หรือผู้ที่ ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอัยการหรืออำนาจศาลตุลาการนะคะ โคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตานะคะ หรือว่าเป็นพินทุบาทจุดเสียจุดร้าวนะคะ หรือจุดรั่วของดวงชะตานะคะ จึงทำให้เขาเรียกว่าชะตาชีวิตอาจจะต้องพึงระวังในเรื่องของ การมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือ ผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นไข้นะคะ แล้วก็ประกอบกับ ดาวพระเสาร์นะคะ โคจรอยู่ที่ราศีธนูนะคะ จะโคจรเสริฐในช่วงวันที่ 17 เดือนกันยายนปี 2563 ฉะนั้น แต่ยังโคจรอยู่ในเรือนของมรณะนะคะ เขาเรียกว่าสุภมรณะนะคะ สุภะเนี่ยคือความสุขความสำเร็จการครองชีวิตหรือวิถีชีวิตนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือ ผู้ใหญ่ระดับสูงนะคะ ฉะนั้นจึงทำให้เจ้าชะตา เขาเรียกว่ายังมีวิถีชีวิตที่ยังมีความอึดอัดหรือว่าติดขัดกับปัญหาบางประการอยู่ ฉะนั้นยังไปไม่สุดนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจนะคะ เกี่ยวกับปัญหาที่มีมาแต่เดิมนะคะ ซึ่งยัง ไม่เคลียร์หรือยังไม่ลงตัวนะคะ ในเรื่องของการเงินหลักทรัพย์หรือที่อยู่อาศัยนะคะ มาตั้งแต่ช่วงปี 62 ถึง 63 นะคะ ยังเกิดเขาเรียกว่าสภาวะอึมครึมอยู่นะคะ ฉะนั้นเป็นอะไรที่ยังต้องรอคอยนะคะ คือจะ โดดเด่นหรือว่าดีขึ้นประมาณช่วง 5 ธันวาคม ปี 2563 นะคะ 63 ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นชีวิตความเป็นอยู่นะคะ จะเริ่มเขาเรียกว่ามีความสุขนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็โดดเด่นเป็นจังหวะเลย รวมทั้งผู้ใหญ่นะคะ จะให้รับความเมตตาได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าได้รับอะไรๆที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระศุกร์นะคะ ก็คือดาวประจำตัวนะคะ โคจรในเรือนของสัจจะนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนฝูงหรือสังคมการเดินทางหรือพี่น้องนะคะ ท้องเดียวกันนะคะ โคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลละบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องของโชคลาภนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ และยังโคจรได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ก็คือ ปทุมก็คือดอกบัวนะคะ ฉะนั้น เป็นเกณฑ์หอมดุจดั่งดอกบัว ฉะนั้นจึงแปลว่าเจ้าชะตานะคะ จะได้รับการยอมรับในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจา แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง อาจจะต้องมีเกณฑ์สัมพันธ์ในเรื่องของกับคนใกล้ชิดหรือการตกลงการพูดการเจรจานะคะ ก็ส่งผลในทิศทางที่ดีนะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรสถิตที่ราศีสิงห์ถึงวันที่ 17 กันยายน ปี 2563 นะคะ ในตำแหน่งเกษตราธิบดี คือความหนักแน่นมั่นคงและถาวร และจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกันในช่วงวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคมนะคะ ทีนี้ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเป็นพินทุบาทนะคะ คือระวิภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเป็น 9 จันทร์กะชีวาเป็น 8 สุเกตอาจารย์เจ้าวรนิรันดร์ฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของโปรเจกต์งานหรือว่าโครงการนะคะ หรือลูกน้องบริวารนะคะ จะมีปัญหานะคะ ฉะนั้นเจ้าชะตานะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจุดๆนี้ก็อาจจะต้องพึงระมัดระวังด้วย ประกอบกับดาวพระพุธนะคะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่ 20 สิงหาคมถึง 19 กันยายนนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของกดุมภะนะคะ โคจรเข้าเรือนของปุตตะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์งานหรือการลงทุน การริเริ่มอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นในเรื่องของ โปรเจกต์งานอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อการซื้อขายหรือการเจรจานะคะ และมีเกณฑ์การตกลงหรือการทำอะไร ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเนื่องจากโปรเจกต์งานหรือโครงการที่เราทำอาจจะมีปัญหาบางประการ ฉะนั้นจะต้องวิเคราะห์หรือว่าดูอะไรให้ดีด้วยนะคะ ถัดมานะคะ ดาวพระอังคารนะคะ กล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะคะ ดาวพระอังคารโคจรมาเป็นวินาศนะคะ วินาศคือปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือปัญหาไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็ส่งผลเขาเรียกว่ามาจากเจ้าเรือนปัตตนิคือความรักหุ้นส่วนหรือคู่ครองหรือพันธมิตรนะคะ โคจรมาในเรือนของวินาศจึงทำให้ท่านอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของ คู่ครองคนรัก หรืออาจจะมีเกณฑ์วุ่นวายเรื่องของมือที่3หรือมีปัญหาแบบไม่คาดคิด หรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ หรือปัญหากับคู่กรณีนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างก็เป็นต้นนะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของสภาวะในเรื่องของอารมณ์ด้วย หรือในเรื่องของปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อาจจะต้องพึงระมัดระวังนะคะ ก็เป็นแค่ช่วงเวลา 45 วันเองนะคะ สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้นะคะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวสามารถที่จะทักมาได้ที่ inbox นะคะตามรายละเอียดด้านล่างนะคะที่แนบมานี้นะคะสำหรับการตรวจดวงชะตานะคะแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะสิ่งสำคัญที่คุณอาจจะต้องมีนะคะ1ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ2เวลาที่เกิดนะคะ3จังหวัดที่เกิดนะคะหรือโรงพยาบาลที่เกิดหรือประเทศที่เราเกิดนะคะเพื่อที่จะใช้ในการคำนวณหาลัคนาสถิตราศีเกิดที่แท้จริงนะคะเพื่อที่จะนำมาเป็นนะคะเรื่องราวในการอ่านว่าคุณจะมีเรื่องราวในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักเป็นอย่างไรนะคะสนใจนะคะก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ